สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ
มาอัดเกม P C Building
Simulator ค่ะ อย่างแรกกด Tutorial ค่ะ เสร็จแล้วก็กด แล้วจะขึ้นใช่ไหมคะ Hi and welcome to P C Building Simulator ค่ะ To get start เอ่อ กด I เพื่อเปิด Inventory
Inventory ค่ะ
เสร็จแล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วก็เลือก Stand
Standoff ค่ะ
กด T เพื่อติดตั้งน็อต
ให้เสร็จ
Before we install the motherboard,
we need to install the power supply unit.
อ่ากด I ค่ะ
แล้วกดซื้อ power supply มา กดที่
อ่า Now we are going to install the I O
O chip the
I O chip ต้องกด I ค่ะ แล้วก็กด
ตรงนี้มาที่ I O
O chip อ่ากด T แล้ว
ก็ติดตั้ง
Now open your inventory again เพื่อที่จะติดตั้ง motherboard ค่ะ motherboard
ตรงนี้
แล้วก็กด T ค่ะ เพื่อติดตั้ง At this point in real life,
you would install the screen that hold the motherboard. กด
T ค่ะ Next we are going to install the C P U อ่ากด T อีกรอบแล้วก็มาเปิด
ฝา C P U ตรงนี้ค่ะ
มาเปิด socket C P U อ่ะ Now to install the C P U,
go to your inventory ค่ะ
กด I ค่ะ แล้วก็กด
เลือกซื้อ C P U
U ตรงนี้ อ่ากด T กดติดตั้งค่ะ เสร็จแล้วปิด socket ค่ะ Now we will apply the thermal paste ค่ะ
กด I ค่ะ แล้วก็กดที่ตรงนี้
กด thermal paste
กด T
E แล้วก็หยอดลงไปเลย อ่า
Now we
we will install the C P U cooler ค่ะ
กด I ค่ะ แล้วก็กด cooling
แล้วกดตรงนี้ค่ะ กด T แล้วก็ติดตั้ง C P U ค่ะ C P U cooler. Now we will install the graphic card.
กด I ค่ะ แล้วก็กดเลือก
Graphic card ตรงนี้ กด T ค่ะ เพื่อติดตั้ง Now we will install the RAM, Random Access Memory Sticks กด I ค่ะ เพื่อไปกด
T ค่ะ เพื่อกด
เปิดที่ใส่แรมก่อน
สล็อตแรม เปิดสล็อตแรมก่อน
Now select the
Module
module list in your inventory under the memory กด I ค่ะ แล้วก็
กดตรง Memory กด
ตรงนี้ แล้วก็กด P เพื่อติดตั้ง แรม
ค่ะ
อ่า Now we will install the H D D hard disk drive ค่ะ กด I ค่ะ แล้วก็กด
กด
storage กด hard disk กด T อ่า Lately we will install a fan
In the back of the P C.
กด cooling ค่ะ แล้วก็กด simple fan T แล้วก็กดติดตั้งค่ะ The last part
Of this tutorial, the cabling to start doing the please
F one and change the cabling mode กด เอฟ วัน ค่ะ เพื่อ
เปลี่ยนเป็นโหมดสาย
ไฟ กด T ค่ะ อันนี้จะเริ่มจากสาย ยี่สิบสี่
พินก่อนนะคะ
อ่า เสร็จแล้ว
แล้วกด T แล้วก็มาเลือกที่สายอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นสาย fan cable ธรรมดาค่ะ
เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสายเอิ่ม
อี พี
S สิบสอง โวลต์ กด T ค่ะ แล้วก็กด
อันนี้
มาต่อสาย fan cable
cable อีกรอบนึงค่ะ
อ่า ต่อจากนี้
ก็จะเป็นสาย
แปด pin ค่ะ สายเลี้ยง ซี สายเลี้ยงกราฟิกการ์ด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น
สายหกพินค่ะ
อ่า ตรง กดตรงนี้นะคะ เพื่อเลื่อน
เคสคอม
ตรงนี้จะเป็น SATA Power ค่ะ กด T อีกหนึ่งรอบ แล้วก็กด นี่เป็นสาย SATA ธรรมดา
ค่ะ
อ่า เย้ ขอบคุณที่รับชมค่ะ